แต่งตัวสวยๆไปนั่งร้านกาแฟจิบกาแฟยามบ่าย ไปนั่ง rooftop bar ใช่ไหมคะขึ้นไปนั่ง rooftop bar ถ่ายรูปลงอจออะไรใดๆติดตรงติดแกรมอะไรเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีค่ะมีแต่ทุ่งนา แต่เจอยู่ได้นะแล้วมีความสุขมากด้วยอะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เจก็ไม่ได้ว่าจะมีตังค์ขนาดนั้นนะคะเราก็คืออยู่ก็คือธรรมดาอย่างที่ทุกคนเห็นเลยค่ะธรรมดา แต่มันกลับดีมากอะวาสนาผู้ใดเนาะไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่รู้เหมือนกันอะ วาสนาผู้ใด ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าณช่วงเนี้ยเราไม่ชอบความวุ่นวายเลยเราชอบอะไรที่มันเรียบง่าย ทำมาหากินเราก็ทำไปค่ะเก็บตังค์ทำมาหากินดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เออ เจคิดว่าอย่างนี้นะคะ
ไปเบิ่งตาจ้ารัดเตี้ยบ้ายแล้วบ้านติเตี้ยหายอยู่
29แล้วค่ะ
ซ่อมตาจ้า
โอลา ไม่เราก็ทำงานของเราแต่หมายถึงว่าแบบ คือนะเมื่อก่อนถ้าใครที่ทันเจเมื่อก่อนนะ ใครที่ทันเจเมื่อก่อนเจไม่ใช่อย่างนี้เลยจะบอกใครที่เนี่ยใครน่าจะมีพี่ๆที่ทันหนูนะ คือเมื่อก่อนอ่ะหนูไม่ใช่อย่างนี้เลย เออคือใครที่ทันหนูเมื่อก่อนอ่ะ จะรู้ว่าแบบ คือหนูเปลี่ยนไปอ่ะหนูนิ่งมากเลยแบบนิ่งอย่างนี้ไม่ใช่แบบว่า คือแบบมันเรียบง่ายนะพี่ คือเมื่อก่อนหนูไม่ใช่แบบอยู่ๆฉันจะมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วมาอยู่มอๆแม่ๆอย่างนี้ได้เลยนะ คือเมื่อก่อนหนูก็ใช้ชีวิตก็คือสุดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โสดค่ะ เราก็ทำงานของเรา เราไม่ใช่ว่าอยู่แล้วแบบขี้เกียจ คือเจอ่ะทำออนไลน์ที่เกาหลีค่ะ เจขายเสื้อผ้าที่เกาหลีนะณตอนนี้คือเข้ามาปีที่6แล้ว ใช่ แต่ที่เจเลือกกลับมาอยู่บ้านหนึ่งเลยก็คือหลักๆนะคะ คือครอบครัว คุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะสองเลยก็คือแบบผู้ชายทิ้ง ก็คืออกหักนั่นแหละ หลักๆเลยมี2ประเด็นค่ะ แล้วณตอนนั้นเหมือนตอนนั้นน่ะ ก็คือเราก็เสียใจนั่นแหละ แล้วเราก็เหมือนแบบว่าไม่เอาอะไรแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย แล้วก็ครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นครอบครัวเจก็มีปัญหาเรื่องที่ดินกับครอบครัวแล้วเราก็ต้องกลับมาสะสางมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจก็เลยแบบโอเค เหนื่อยอะ แต่งานก็คือเราก็แบบแต่ไม่ใช่ว่าแบบนี้นะคะ แต่งานเจอะเจก็แบบ ถ้าเราไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานที่เกาหลีจะยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจก็เลยให้คนทำงานแทนอะไรใดๆ ก็คือจ้างคนทำงานแทน คือเจเมื่อก่อนเจจะเป็นแม่ค้าไลฟ์สดที่เกาหลีนะคะ พี่แบบดีจังก็ทัน พี่ดีจังก็เป็นลูกค้าเจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วทีนี้ก็ แล้วตอนนั้นก็คือแบบเจเหนื่อยมากๆนะพี่ ง่ายๆเลยคือแบบก็คือผู้ชายทิ้งค่ะอกหัก จริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะ หนูไม่เอาใครเข้ามาในความสัมพันธ์เลยนะ ก็เกือบ3 ปี ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนเนี้ย ก็คืออยู่คนเดียว หนึ่งเลยอ่ะ ที่เจมองอ่ะ คือเรายังไม่แบบ หนูยังรู้สึกไอ้นี่อ่ะ เราก็ไม่อยากเอาดึงใครเข้ามา เพราะว่าเหมือนเราไปทำร้ายเขาอะไรอย่างเงี้ย กล้องไม่จับโฟกัสหรอ จริงๆก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มาจะ3 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ใช่ หลักๆเลยนั่นแหละก็คือค่ะ ก็อกหักค่ะ ใช่ แล้วก็ฮิวตัวเองนานมาก <laughs> ฮิวตัวเองมาก็คือ3 ปีแล้วเนี่ย ใช่ นั่นแหละ หลักๆเลยค่ะ เอาตรงๆค่ะ ไม่ต้องอ้อม แต่พอกลับมาอยู่บ้านขึ้น อย่างที่เจบอกอ่ะ เมื่อก่อนเจไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เราก็ หนูก็ดื้ออะพี่ เราก็ดื้ออะ เราก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย ติดแกมอะ ทุกคนค่ะ ติดแกมแหม 3ค่ะ แต่เกาหลีเจพูดไม่ทันไม่นี่หรอก แต่เกาหลีเจ ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่เจใช้ภาษาอังกฤษไงคะ ในการสื่อสารแหม ภาษาเกาหลีก็บ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละก็คือแบบ อกหักนั่นแหละค่ะ แล้วมันก็เหนื่อยหลายๆอย่าง แต่ว่าเอาจริงๆนะเหมือนตอนนั้นน่ะ ก็ชีวิตตัวเองอ่ะก็เกือบเป๋อ่ะ เพราะว่าเนี่ยแหละคือเราคาดหวังกับคนอื่นเยอะเกินไป พอมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังอย่างเงี้ย เจก็เกือบพังนะ คือดีที่แบบว่า เรามีสตินิดนึงในการคิดอะค่ะว่า โอเค ก็อกหักก็คืออกหักนั่นแหละ แต่คือตอนนั้นน่ะ เจก็อกหักก็จริงค่ะ แต่ว่าตอนนั้นเนาะลูกค้าเยอะ ลูกค้าซื้อของเยอะ แล้วลูกค้าก็แบบ ทำงานนะคะจนบางทีอ่ะมันก็ลืมคิดเรื่องไอ้นี่ไป ก็คือแบบลูกค้าก็สั่งของก็ต้องส่งของให้ลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีเวลาไปวอกๆอะไรอย่างอื่นทำอย่างอื่น มันก็เลยลืม